ปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้าจากหลากหลายยี่ห้อเนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทย และประสิทธิภาพก็ดีด้วยนะท่านผู้ชมครับ เลยทำให้คนไทยเนี่ยเริ่มที่จะมั่นใจในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าตามเทรนด์ของตลาดโลก แล้วก็ภาครัฐก็ส่งเสริมด้วย งานมอเตอร์เอ็กซ์โป 2022 โอ้โห มีคนมาเข้าชมงาน1,300,000 คน ยอดจองรถภายในงาน 36,000 กว่าคัน นะครับ เพิ่มขึ้น 16% อันนี้เพิ่มแน่นอน เพราะปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องโควิดนะยอดจองอะไรต่างก็ไม่เยอะมาก แต่ปีนี้เพิ่ม 16% มูลค่า 50,000 ล้านบาท โอ้โห 30,000 กว่าคัน 50,000 กว่าล้านเนี่ยแสดงว่าเฉลี่ยรถหนึ่งก็คันละล้านกว่านะ แต่ละคนที่จองอ่ะ เห็นไหมครับ บอกว่าประเทศไทยเศรษฐกิจไม่ดี คนไทยมีปัญหาเรื่องรายได้ จองรถไป 50,000 ล้าน ยอดจอง 36,000 กว่าคันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าซะ 5,800 คัน คิดเป็น 15% เป็นยี่ห้อ BYD ซะ 2,714 คัน อันที่2เนี่ยออร่านะฮะ 1,212 คัน เนต้า 827 คัน MG 600 คัน นี่มาจากจีนหมดเลยนะโวล210 คัน นี่เป็นยี่ห้อของไทย ที่สำคัญครับเขาบอกว่าตั้งแต่มกราคมถึงตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยขายรถไปได้เนี่ย1,500,000 คันนะโอ้โห นะครับไหนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี นะครับที่ไหนได้คนกำลังซื้อยังมีนะครับเพิ่มขึ้น 12% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 64 และนะครับจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมีการนำรถยนต์ไฟฟ้ามาจดทะเบียนแล้วเนี่ยประมาณ 15,000 กว่าคัน ปีนี้คาดการณ์ว่าก็น่าจะถึง 20,000 คันนะครับที่สำคัญปีหน้าเนี่ยเชื่อว่ายอดนะครับในการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยน่าจะแตะ 50,000 คัน ภาครัฐเนี่ยเขาก็มีการตั้งเป้าไว้นะ ว่าปี 2568 อีก 3 ปี นะครับในประเทศไทยเนี่ยจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประมาณ 220,000 กว่าคันหรือ 10% 3 ปีเนี่ยนะครับยอดจำหน่ายรถ 10% จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับและเป้าหมายคือปี 2573 จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ 720,000 กว่าคันหรือ 30% หมายความว่าคนไทยออกรถใหม่เนี่ย1ใน 3 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเห็นไหมครับปี 2573 ที่จะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าประมาณ 30% ของตลาดรวมรถยนต์ทั้งประเทศเนี่ยนะครับท่านผู้ชม สิ่งหนึ่งที่จะส่งผลดีคือมันจะเพิ่ม GDP ผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยอีก 200,000 ล้านบาท และ ที่คนไทยจะได้ประโยชน์มากๆด้วยก็คือนี่แหละครับจะเกิดการจ้างงานใหม่ประมาณ 30,000 อัตราต่อปีในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า